สวัสดีครับผม ครับผมเจอกับผมนะครับ รุณพาเทสฟิชชิ่ง tai นะครับสวัสดีนะ <coughs> น้องๆนักตกปลาทุกคนนะครับผมนานแล้วครับผมไม่ได้ลงคลิปนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับผม วันนี้ ปีนี้ครั้งแรกผมเพิ่งมานะครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่3 วัน 2 คืนแล้วครับผมผมเข้าหมายมาถึงเนี่ยครับตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่ายังไม่ถึง8 โมงลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับผมไม้แรกลงไปแล้วครับผม ผมจะอยู่ตรงนี้3 วัน 2 คืนอย่างที่ผมบอกครับคลิปอาจจะได้ถ่ายแบบ ไม่ต่อเนื่องนะครับผมเพราะว่ามาคนเดียวแล้วก็ มาอยู่3 วันเดี๋ยวเบมเราจะเต็มนะครับ memory มันจะเต็มโอเคเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้กี่ตัวกดไปกี่ครั้งนะครับวันนี้นะครับผม วันแรกของเราครับ2 คืน 3 วันเลยนะครับผมคลิปนี้เจอกันยาวๆไปเลยนะครับผมว่านานแล้วครับที่รุนไม่ได้ออก หมายเลยนะครับผมนานมากครับผมไม่ได้มาที่แม่งัดนะครับผมโอเคเราไปลุ้นกันครับผมว่าเป็นยังไงตอนนี้ผมก็อยู่ห้วยหินฝนนะครับผมหมายไตอินนะครับห้วยหินฝนนะครับผมโอเคครับไปลุ้นกันนะครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมตัวแรกของเราก็มาแล้วนะครับผม เป็นอีกาดำครับผม นะครับไม้แรกครับ8 โมงกว่านะครับผม โอเคครับผมเต็มปากครับผม เห็นไหม โอเคครับผมฝากด้วยครับผมลำบมถล่มไม้นะครับลำหอมจอมกวนนะครับตาลบานปลายของเราเหมือนเดิมครับผม โอเคปลาหมายมาครับมันครับผม ท่านผู้ชมไม่ได้ตั้งกล้องแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับผม เป็นกระดำเหมือนเดิมครับ ให้ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้ตั้งกล้องครับ ตัวที่สองนะครับ เกือบไปแล้ว โอ้ เกือบแล้วเนาะ อีกกระดำครับเห็นไหมท่านผู้ชม ไซส์นี่ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนิดนึงครับ ไซส์3ไซส์4นะครับ ตัวที่2ของเราครับ โอเคครับมันๆครับโอ้โหสุดยอดครับผมวันแรกไม้แรกตัวที่2แล้วนะครับผม โอเคขอบคุณครับไปต่อครับผม ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนไม้2มาแล้วนะครับ พอดีว่า ไม้แรกอะผมไม่ได้ถ่ายนะครับกดไป5เลยนะครับผมหลุด2ได้3ครับตอนนี้ได้มาปลาไอ้บ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์โลกว่านี่แหละครับ ตอนนี้ไม้แรกเรากดไป5นะครับ กด5ได้ตัวแค่3ครับอีกาดำ2แล้วก็ปลาบ้า1แค่นี้ ตอนนี้10 โมงแล้วครับผม10 โมงเปลี่ยนไม้2ไปเรียบร้อยแล้วเราลุ้นกันต่อว่าไม้นี้เป็นยังไงบรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับผมวันนี้ เห็นไหม สวยหมาย หน้าหมายครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่น้ำขึ้นสูงมากครับเห็นไหม อยู่ข้างบนเลยนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ กดไป5แล้วครับท่านผู้ชม ตอนเนี้ยทำ ตั้งแต่เราเปลี่ยนมาชั่วโมงกว่าครับ ไม่กดนะครับไม้2ครับตอนเนี้ยชั่วโมงกว่าเกือบจะ2ชั่วโมงแล้วนะครับผม เปลี่ยนตอน10โมงตอนนี้11โมงกว่าแล้วครับ ไม่กดครับ ทำท่าดีครับไม่แรกครับกดไป5ครับได้ตัว3นะ ไม่เข้าใจนึกว่าจะเรื่อยๆครับ ไม่เป็นไรครับแต่เราอยู่ต่ออีก2วันนะครับผม มีเวลาอีกเยอะครับผม ไม่กดไม้นี้ก็ไม้ต่อไปครับผม บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วครับผมข้างหลัง แดดเริ่ม มา ไม่มีแล้วครับเริ่ม หายแล้วครับ ใกล้จะเที่ยงครับโอเคครับมันต่อครับบรรยากาศดีครับแต่ปลาไม่กดครับตอนนี้ <laughs> ชั่วโมงกว่าแล้วครับ โอเคครับลุ้นต่อครับผม เร็วๆมา เห็นไหม โอ้ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วครับไม้3ไปแล้วครับผม ยังไม่กดจริงนะครับไม้2ไม่เอาเลยครับ กดตั้งแต่เมื่อเช้าครับ ก่อน10โมงครับแล้วเราเปลี่ยนเหยื่อ10โมงครับผม ประมาณมาลงเบ็ดประมาณ7โมงกว่า ถึง9โมงนะครับกว่ากดไป5ตัวนะครับได้ตัวแค่3ครับแล้วไม้2ไม่กดเลยครับเงียบเลยครับผมเปลี่ยนเสร็จแล้วครับผมตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับผม อีกรอบแล้วก็ไปเปลี่ยน4โมงแล้ว3ชั่วโมงนะครับผม ต่อไม้นะครับอีกรอบมันก็4โมงโอเคเงียบไปเลยครับ ละรู้ต่อครับผม อาจจะได้ไม้นี้หรือว่าไม้4นะตอนเย็นๆเขาบอกตอนเย็นอีกทีนึงเงี้ยครับตอน กลางวันอย่างนี้แดดๆอย่างนี้ไม่ค่อยเอาเขาบอกนะ ไปครับท่านผู้ชม โอ้นึกว่าจะดีครับวันนี้ ไม้แรกนี่จดไป5ตัวครับตั้งแต่ ไม้แรกกินไม้แรก5ตัวนะครับตั้งแต่ตอนนั้นนะครับหลัง10โมงมาครับผมทุกไม้เลยครับยังไม่เอาเหลือไม้สุดท้ายครับตอนนี้4โมงแล้วครับ4โมงกว่าแล้วผมเปลี่ยนเสร็จละ ไม้สุดท้ายครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับไม่กดเลยครับทั้งวันครับตั้งแต่10โมงรอมาจนถึง4โมงยังไม่ได้สักตัวเลยครับผม แล้วก็เมื่อกี้ได้ปลาเลยนะปลาหมอตะกับเดี๋ยวเราจะทำการเผาซะเลยครับ แก้ม ทำเป็น เย็นนี้เป็นเผาปลาเผากับข้าวนะครับผม สวัสดีครับผม เจอกันเช้าของวันที่2ครับวันนี้วันที่2แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้7โมงกว่าครับลงไม้แรกไปเรียบร้อยนะครับผมเมื่อวานกดไป5ครับได้ตัวแค่3เองครับเมื่อวานทั้งวันเลยนะครับผมกินแต่ไม้แรกครับกินแต่ตอนเช้าครับ จนถึงเย็นไม่กินเลยครับไม่เอาเลยตอนกลางคืนผมก็ไม่ได้ลงครับเพราะว่ามันไม่กินครับผมเพิ่งลงตอนเช้าเนี่ยครับผมเจอกันในวันที่2ของวันนะครับเดี๋ยวเราก็อยู่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับผม อีกคืนนึง โอเคลุ้นกันครับว่าวันนี้ว่าจะได้ตัวไหมครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับฝนก็ไม่ตกนะฮะแต่น้ำลดนิดนึงนะครับผมบรรยากาศ ค่อนข้าง มีหมอกนิดนึงครับตอนเช้าอยู่ครับประมาณ7 โมงกว่าโอเคไปลุ้นกันต่อนะครับผมว่าจะมีผลงานไหมครับวันนี้ ท่านผู้ชมกว่าจะมาได้ครับไม้สองครับผมไม้แรกไม่กินเลยครับวันเนี้ย แล้วกว่าจะมาได้ไม้สองนะครับพอดีว่าเขาปล่อยน้ำนะครับผมน้ำลงเร็วมากครับ ปลามันเลยไม่ค่อยเอาครับ พอมันเอาก็ไม่ใช่ตัวใหญ่เหมือนเมื่อวานนะครับไซส์เล็กครับ ไซส์ประมาณโล ถึงไหม ประมาณนั้นนะครับไซส์โลครับ7-8 ขีดนะครับกาดำเหมือนเดิมครับผม ก็เงียบมาตั้งแต่เช้าแล้วครับเพิ่งกดตอนนี้ครับตัวแรกครับผมวันนี้วันที่สอง ไม้สองนะครับผมไม้แรกไม่เอาเลย ติดกันแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เล่นไปก่อนท่านผู้ชม ไม่ยอมครับท่านผู้ชม ค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับอีกาดำครับ ไม่ยอมครับ ยอมนะครับ กว่าจะยอมครับมันใหญ่นิดนึงครับท่านผู้ชม กินติดกันเลยครับท่านผู้ชม เห็นไหม เดี๋ยวนะ กว่าจะมาได้ครับตัวที่สอง ฝนก็เริ่มมาแล้วเนี่ย ไซส์ใหญ่ครับเห็นไหม ใหญ่ครับ เต็มปาก เห็นไหม ฝนเริ่มตกแล้วครับผม มากับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เปลี่ยนไม้สามไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมฝนตกพอดีเลยตอนปลากินนะครับผมตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับผมผมได้เปลี่ยนทำการเปลี่ยนเหยื่อไปแล้ว ไม้แรกไม่เอาเลยครับไม้สองกดไป2ตัวนะครับผมวันนี้ โอเคเราลุ้นไม้สามนะครับผม อีกไม้หนึ่งแล้วก็อีกไม้หนึ่งครับผมวันนี้ ทั้งหมดจะเป็นอยู่4ไม้นะครับ โอเคเมื่อวานสรุปแล้วเรากดไป5นะครับวันนี้เพิ่งกด2เองนะครับผมโอเคแต่มันห่างมากครับผม มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับผมน้ำลดด้วยครับน้ำลง น้ำลดแล้วก็ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอ้ยวันนี้ก็เหมือนกันครับห่างกับเมื่อวานอีกครับผมโอ้ ไม่ไหวครับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะครับวันเนี้ยอากาศเปลี่ยนบ่อยนะดูมันมืดครึ้มๆครับ น้ำก็ลดเร็วมากครับเห็นตอดำๆไหม ตอนที่เรามานะตอตัวนี้ยังไม่โผล่ครับตอนนี้โผล่แล้วครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายให้ดูครับตอนนี้อยู่ข้างล่างตอนนี้นิดเดียวเองนะน้ำอ่ะโอเควันนี้กดไปแค่2ครับผม กด2เราก็ได้แค่2ตัว เป็นอีกาดำที่บอกครับ กดไม้2ครับผมเมื่อวานกดไม้แรก วันนี้กดไม้2ก็เงียบเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นต่อครับ ว่าจะกินไม้ไหนที่จริงไม่น่าจะพลาดก็ต้องกินทุกไม้ครับอันนี้คือกินแล้วก็หายเลยครับกินแล้วก็แบบ ไม่เอาต่อเลยครับกินแล้วก็หายกินแล้วก็หายแบบ ไม่เข้าต่อเนื่องครับผมวันนี้ก็เข้าแค่2ตัวครับผมโอเคไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรายังมีเวลาอีก ทั้งวันนะครับผม ไม่แน่อาจจะถ้าเกิดไม่เข้าห่างอย่างนี้เราก็อาจจะครึ่งวันนะครับพรุ่งนี้โอเคไป ลุ้นต่อครับผม พรุ่งนี้ถ้าได้คืนนี้เดี๋ยวเราก็ถ่ายให้ดูถ้าไม่ได้ก็พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับมากับฝนเลยครับผม กำลังมาครับผมเห็นไหม ตอนนี้8 โมงเช้าอยู่ครับ มาดู เดี๋ยววันนี้เราก็ตีเบ็ดไปแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเราก็ดูสถานการณ์นะครับผมถ้าเกิดไม่เอาหรือว่าเอายังไง อาจจะครึ่งวันนะครับผมเดี๋ยวเราก็กลับไป ทำ ไอเมนูกันกินที่บ้านดีกว่าเนาะ ได้อีกาดำมาอยู่4ตัวครับตอนเนี้ย แล้วก็ปลาบ้า1ตัวนะครับผมอย่างน้อยเราก็มีปลาอยู่5ตัวแล้วครับตอนเนี้ย2คืน3วันนะครับผม วันที่3ของวันครับโอเคเช้านี้โอเคฝากด้วยครับลำบ่มถล่มไม้นะลำหอมจอมป่วนลูกตาลบานปลายของพาเพลินนะครับผมโอเคครับบรรยากาศโอ้ยสวยอยู่ครับ ว่าแล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยเลยครับผม โอ้ยกว่ามันจะกินนะครับผมไม้แรกเนี่ยตอนนี้9 โมงกว่า เห็นไหม ไม่ได้ตัวครับ กดลากลอกลั่นคันกงครับ อันนี้เบอร์10ครับ กามาเบอร์10มันเป็นหลังเล็กครับผมก็เลยใช้เบอร์เล็กนะครับ เสียดายครับ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ โอ้เสียดายมาก ไม่เป็นไรครับ อย่างนี้เรายาวๆอยู่รุดต่อครับโอเคครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนของใหม่เลยครับ เดี๋ยวเราก็ใช้นี่เลยครับเบอร์11ตัวนี้เลย เบอร์10ไปเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม เปลี่ยนใหม่ครับ นะครับเป็นอย่างนี้แล้วเสียดายครับผม โอ้โหที่จริงกามาเบอร์10นี่สุดยอดแล้วนะครับ ไม่อยู่เลยครับคือลอกลั่นคันโกง ปัดพอ ยกคันตั้งคันขึ้นก็เรียบร้อยแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ สายที่ผมใช้ก็30 ปอนด์นะครับสายเอ็นนะครับผมของไพลินสายเต็มนะครับผม แล้วก็ลีดที่เราใช้นี่ก็เป็น80 ปอนด์นะครับผมที่ผมใช้ แต่เป็นขอเบอร์10ครับเป็นคันเล็ก3หลังครับผมจะไว้อยู่ด้านนู้นเดี๋ยวให้ดูนะครับ เราเปลี่ยนใหม่ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหม ที่จริงหมายครับจะอยู่ด้านนี้ครับ ที่เขาอ่อยไว้ครับ เนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ย7หลังเป็น10 ฟุตครับเนี่ยคันเล็ก3หลังอยู่ตรงนู้นครับเห็นไหม กินหลังสุดท้ายแล้วริมสุดเลยครับซ้ายสุดเลยครับ เนี่ยผมอยู่ในเต็นท์เต็นท์ก็อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆนี่เองผมก็วิ่งไป คาด ตั้งคันเห็นไหมปลาออกแล้ว ฟุตไปเลย นึกว่าหลุดไม่ใช่ครับขอไปแล้วครับ เสียดายครับ อุ้มลอกเสร็จ ยกทั้งคันตั้งเรียบร้อยเลยครับ เวลาครับผมบรรยากาศดีแล้วครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว โอเคลุ้นต่อครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนไม้สองแล้วครับผม เดี๋ยวเราลงอีกไม้นี่ก็รู้เรื่องครับกินหรือไม่กินเดี๋ยวเราก็กลับครับไม้นี้เลยครับตอนนี้ใกล้จะ10 โมงแล้วครับเมื่อกี้กดไปตัวแรกไม้แรกก็กดไปไม่ได้ตัวครับตัวใหญ่ อย่างที่ผมบอกครับ กองง้างไปเลยครับผมตอนนี้ผมเปลี่ยนหมดแล้วครับ3หลังผมจะเปลี่ยนเป็นขอใหญ่หมดเลย11หมดเลยครับผม ไม่ชัวร์ครับถ้า10อะ คิดว่าตัวใหญ่ครับลอกลั่นคันโก่ง ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็เราได้เยอะได้เห็นมันกินว่ามัน โอเคแล้วครับผม ไม่ได้ตัวก็ไม่เป็นไรเราก็มีอยู่แล้วตัว เดี๋ยวรอลุ้นไม้อีกไม้นี่ไม้เดียวครับเดี๋ยวเราก็กลับ กินก็กลับไม่กินก็กลับครับไม้นี้ โอเค ตอนนี้10 โมงประมาณเที่ยง กว่าๆแล้วก็ออก10 โมง 11 โมงเที่ยง2 ชั่วโมงหรือว่า2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงนะครับผมเหยื่อของเรา เดี๋ยวละ ปั้นที่เราลงไว้นะครับผมโอเค ท่านผู้ชม เพิ่งบอกว่าจะเปลี่ยนเหยื่อเลยแป๊บเดียวเองครับผม วางแป๊บเดียวก็กินครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะไซส์ไม่ใหญ่นะครับผม แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ไม่ได้ เป็นอีกกาดำครับไม่ใหญ่ครับเห็นไหม ประมาณไซส์โลครับ กดเป็นครั้งที่2นะครับผม เต็มปากนะ กดเป็นครั้งที่2ได้ตัวครับตัวเล็กครับตัวใหญ่ไม่ได้ครับ <laughs> เสียดายครับไม่เป็นไรตัวเล็กก็พอได้ครับไซส์โลครับ ขาดอีกแล้ว ท่านผู้ชม มาแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ทางนู้นอีกละ นู่นอีกละ ดู มันทำ ตัวเนี่ยเดียว เฮ้ยปลาอะไรวะนวลจันทร์หรือเปล่าอ่ะ โอ้ยใช่ปลาบ้า ปลาบ้าท่านผู้ชม ปลาบ้าไซส์ใหญ่ บ้าท่านผู้ชมตัวใหญ่ครับ คิดว่าไม่ใหญ่ใหญ่ครับ รองเท้าหลุดหมดเลย เล่นที่เผลอ เดี๋ยวนะ ผมกำลังเก็บเต็นท์อยู่ครับ เพิ่งลงไป แป๊บนึง ตอนนี้เที่ยงกว่าครับเกือบบ่ายโมงแล้วครับผม พอดีว่าผมกำลังเก็บเต็นท์อยู่ สวยครับ ปลาบ้าครับไซส์โลกว่า เต็มปากนะครับ ก็ว่าทำไม มันไม่แรงไม่เหมือนปลากระดำครับกระดำนี่แรงโอเคครับผม โอเคเต็มปากครับวันนี้ก็กดไป3ได้2แล้วครับผมตอนเนี้ย กด3ได้2ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วครับผมนัดไต่บ่ายโมงครึ่งนะครับผมเราเก็บเต็นท์เสร็จละตัวเมื่อกี้ล่าสุดเพิ่งกินแล้วกดไปเมื่อกี้นี่เองปลาบ้านะครับผม อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เก็บเต็นท์เก็บอะไรเสร็จหมดแล้วบ่ายโมงครึ่งครับเดี๋ยวเราจะออกแล้วครับตอนนี้บ่ายโมงกว่านิดนึงแล้วครับเดี๋ยวสรุปปลาแล้วผมจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับผมโอเคมา ดูปลากันครับผม นี่ไง กาดำครับ1ตัวครับผม อีกกาดำครับ2ตัวครับผมเห็นไหม เอากับปลาบ้า ปลาบ้าตัวล่าสุดเมื่อกี้นี่เองครับ เป็น3แล้วนะครับผม ปลานี่ตัวใหญ่ครับในนี้ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์4 3 กว่า 4แน่นอนครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ จะมีปลาบ้าตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่ง ตัวเล็กครับนี่ เจอได้ที่ผมบอกครับ แต่เนี่ยใหญ่ครับเนี่ย กาดำนี่ไม่4 3 4นะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ2ตัว เนี่ยสรุปมา มันอยู่ในนี้ เนี่ย1 2 3 4แล้วนุ่น3แล้วทั้งหมดเป็น7นะครับผม1 2 3 4ตรงที่เราดูเมื่อกี้ครับเป็น3ครับทั้งหมดเป็นปลาเอกาดำ5นะครับผม ปลาบ้า2ครับผมโอเคครับผมฝากไว้ครับลำบมลมไม้นะครับลำหอมจอมบดนะครับลูกตาลบานปลายของพาเพลินนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จบเป็นแค่นี้ครับผมขอลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบายสวัสดีครับ